สวัสดีครับผมไม้นะครับทิตตัดสุโพร้านณโม FC นะครับวันนี้นะครับมีเคสกระทันหันนะครับส่งพระมาในเพจนะครับรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมปี 2500 รุ่นแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ซื้อหรือเปล่าถ้าผมได้ซื้อมาผมจะมาทำแบ่งปันความรู้ให้ดูนะครับว่าพระแท้ดูยังไงฝากติดตามไม้ไว้ด้วยนะครับไปเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ซื้อไหม ผมได้มาถึงที่หมายแล้วนะครับก็อยู่กันที่ปั๊มบางจากที่เรานัดซื้อรูปหล่อโบราณรุ่นแรกกันเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้เสียไหมเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องหาเจ้าของพระก่อนนะครับว่าเจ้าของพระอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมาไปฟังไปพร้อมๆกันเลยพี่ เดี๋ยวรอเขารับสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ผมไม้ครับตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนเอ่ยของปั๊มบางจาก ผมไม้ครับพี่ผมไม้ครับ ที่เรานัดดูรูปหล่อโบราณรุ่นแรกกันไว้ครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ปั๊มบางจากแล้วครับพี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
ผมจอดรถอยู่ตรงอินทนินนะครับพี่
โอเคเดี๋ยวผมเดินไป
ร้านอะไรขนมของฝากอะไรสักอย่าง
โอเคครับพี่เดี๋ยวไม้เดินไปครับ ครับครับ ไอพี่เราไปดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างมาเลย ตอนนี้ก็เดินมาถึงร้านขนมแล้วนะครับที่นัดกับพี่เขาไว้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะได้ซื้อรูปหล่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูราคาก่อนเอาเรียวๆเลยนะพี่นะเพราะว่า มันซื้อกันที่ปั๊มนะครับแต่ว่าผมขอพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาขอไม่ออกกล้องนะครับเพราะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนคุยซื้อขายกันดีกว่าว่าจะซื้อขายกันยังไงนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมขอดูพักก่อน พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
ขอแล้ว200,000ได้ไหมพี่ พอดีผมเห็นในกลุ่มเขา ซื้อขายกันอยู่ราคา
เดี๋ยวก่อนพี่อย่างนี้ก่อนคือพระองค์เนี้ยมันเป็นพระของใครพี่เดี๋ยวมันทำ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเดี๋ยวกลัวการซื้อของโจรนะพี่นะคือมันต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนเอาเนี่ยคือเป็นพระของใครพี่
คือพ่อผมเนี่ยเขาเป็นคนดั้งเดิมอยู่ปากเกร็ดพี่ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมไปใช้ชีวิตขายของขายเสื้อผ้าอยู่ที่ ศรีนครินทร์ อันนี้เขาให้มานานแล้วแหละพี่พอดีผมจะเอาตังไป ปรับปรุงร้านนะพี่
แต่พระพี่มันก็แท้นะครับเอาอย่างนี้ได้ไหมพี่ 150,000ได้ไหมไม้ซื้อ 150,000ได้ไหมพี่ สวยสวย 150,000ได้ไหมพี่ เอาหน้าพี่จนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีพี่พระถามว่าพระพี่สวยไหมสวยนะคือแต่ว่า ผมมองว่าผมน่าจะไปขายได้ประมาณ160,000ผมสัก150,000ได้ไหม มีกำไรให้ผมสักหน่อยหนึ่ง
ผมขอ160,000ได้ไหมพี่ พอดีผมต้องใช้ตังค์อยู่ราวๆแบบปรุงร้านอยู่ประมาณ220,000
160,000แล้วพี่ เดี๋ยวผมขอไปดู ตรงแสงสักหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูพระกันก่อนพี่วันนี้ผมมองไม่ชัดนะครับ160,000คือถามว่าตอนนี้มันซื้อได้ไหมพี่160,000เนี่ยมันตึงใช้คำว่ามันก็ตึงพอสมควรเลยแต่ผมก็ เห็นพระพี่เห็นหลวงปู่แล้วอยากได้เห็นพระสวยแล้วอยากได้จริงๆ แต่พระเขาแท้นะครับพี่อันนี้พระเขาแท้นะค่อนข้างที่จะแท้เลยนะครับ พระองค์นี้ดูง่ายเดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ไปพี่ขออีกคำหนึ่ง155,000ได้ไหมผมเหลือกำไร5,000พี่ผมก็ไปขาย160,000
160,000ไม่ได้เหรอพี่
โอ้155,000ไม่ได้เหรอพี่ผมให้ผมเถอะ โอ้
ขอค่าน้ำมันกลับหน่อยพี่
ลูกเมตตาผมเถอะพี่ ผมถามว่า
ผมติดตามดูไลฟ์พี่มานานแล้วนะ
ผมเข้าใจเลยพี่ผมเข้าใจนะแต่ว่าเมตตาผมเถอะพี่155,000แล้วกันนะสนุก เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีชิ้นอื่นพี่เอามาขายผมซื้อผมรับซื้อมีพระจังหวัดนนท์พระหลวงปู่เอี่ยมผมรับซื้อหมดนะครับพี่
ส่วนตัวผมอะองค์เนี้ยผมไม่ได้กะตั้งใจที่จะขาย
นี่พระเลี่ยมทองมาเหรอพี่
ใช่ครับผมเอาแกะทองออกไปขาย เพราะว่าส่วนตัวก็ห้อยอยู่แต่ว่าพอดีมีเรื่องต้องใช้เงิน มันจำเป็นนะพี่ก็เลยต้องถอดออกมา
160,000ใช่ไหมพี่ โอเคพี่160,000นะครับนี่พี่เดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อนนะครับตอนนี้เหงื่อไหลเลยพี่ตัวราคาไปเหงื่อท่วมเลย นี่พี่ดูนะครับรูปหล่อโบราณนี้เดี๋ยวผมจ่ายเงินก่อนผมนับเงินมานะครับเอาเงินสดมา50,000 บาทนะครับเดี๋ยวที่เหลือโอนได้ไหมพี่ อีก100,000ผมโอนนะ
ได้ครับ
50,000ก่อนพี่ นับเงินก่อนครับ หมดเลยพี่ผมเหลือ20 บาทเนี่ยพี่ ค่าน้ำมัน โอ้ไม่ลดให้ผมหน่อยเหรอพี่เดี๋ยวค่าน้ำมัน20 บาทเนี่ยโอ้ หัวจะปวดพี่โอเค ขอบคุณมากพี่ที่ให้ผมถ่ายคลิปนะครับพระเป็นของพี่แน่นอนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะคลิปนี้นะครับจบเท่านี้พี่160,000 บาทนี่ สวยพี่องค์นี้รูปหล่อโบราณปี2500รุ่นแรกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพระแท้ดูยังไงจริงๆพระองค์เนี้ยพี่มันไม่จำเป็นต้อง ต้องส่องเลยแต่ที่ผมส่องรายละเอียดเนี่ยเพราะว่าผมดูความสวยดูหน้าดูตาพระแต่งหน้ามาไหมพระเดิมไหมผิวเดิมไหมนะครับก็แต่โดยรวมแล้วพระเดิมหมดพี่จมูกนี่อย่างกับฝรั่งเลยพี่ไม่ได้เข้าหมอยันฮีมานะพี่ฝรั่งฝรั่งล้วนๆเนี่ยนี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยนะครับจบเรียบร้อยแล้วนะพี่นี่เราแยกออกมาจากเจ้าของแล้วนะครับพระองค์นี้ผมซื้อมาในราคา 160,000 บาทเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะพี่นะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไปผมจะไปทำให้ดูนะครับว่าพระแท้ดูยังไงต้องไปแกะพลาสติกออกพี่เดี๋ยวผมไประเบิดพลาสติกให้แล้วไปดูกันว่าพระแท้ดูยังไงรูปหล่อโบราณรุ่นแรกใครมีผมยินดีรับเช่านะครับ ไป
ทั้งหมดนี้คือรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมปี 2500 นะครับพี่นะครับผมนำมาให้ดูนะครับองค์ที่วางอยู่ตรงนี้คือองค์ที่ผมได้ซื้อมาล่าสุดเลยก็คือ 160,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมปี 2500 เนี่ยเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกเลยนะครับของวัดสะพานสูงสร้างกันเนี่ยครับสร้างที่วัดรูปหล่อรุ่นนี้สร้างที่วัดนะครับพี่สร้างที่วัดนะครับไม่ได้สร้างโรงงานนะผมบอกเลยว่ามวลสารดีมากน่าเก็บไว้ใช้มากนะครับมวลสารท่านเนี่ยนะครับ มีมวลสารตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยหลอมลงไปด้วยนะครับตอนสมัยนั้นคือใครมีเงินมีทองมีนาคมีอะไรก็โยนหลอมรวมลงไปด้วยบางองค์แก่ทองไปเลยก็มีบางองค์แก่นาคผมก็เคยเห็นพระรุ่นนี้จะมีเก๊นะครับรุ่นนี้จะมีเก๊นะครับดูกันให้ดีพระเก๊เนี่ยจะผอมนะครับจะผอมจะไม่ล่ำนะครับพี่ดูผิวพรรณวรรณะพระก่อน นะครับผิวพรรณวรรณะพระเนี่ยนะครับจะมีความสวยนะครับคือผิวเนี่ยจะอมเหลืองๆแดงๆบางองค์ก็ดำเบ้าไปเลยอย่างองค์เนี้ยพี่ อย่างองค์นี้นี่องค์นี้ดำไปเลยไหมอย่างเงี้ยเขาว่าแพงเลย ถ้าอย่างเงี้ยเขาว่าแพงเลยเพราะเห็นไหมพี่หูซาเบ้าเนี่ยอย่างเงี้ยคือหูซาเบ้าหูซาเบ้าดูยังไงหูด้านข้างนี่พี่พระหล่อเนี่ยนะครับหล่อหุ่นเทียนเนี่ยนะครับหล่อหุ่นเนี่ยนะครับหล่อหุ่นขึ้นมาเนี่ยจะมีตะเข็บข้างตะเข็บข้างเกิดจากการเททองหล่อลงไปเนี่ยนะครับหรือเทโลหะหลอมรวมลงไปเนี่ยนะครับจะมีตะเข็บออกมานะครับองค์ไหนเนี่ยที่เขาเก็บตะเข็บดีเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยคือจะมีหูเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะมีการเก็บตะเข็บด้านข้างเห็นไหมครับพี่ จะมีการเก็บตะเข็บด้านข้างนะครับเห็นไหมจะมีการเก็บตะเข็บเห็นไหมครับ แต่พระต้องมีตะเข็บนะครับพี่จะมีไงองค์เนี้ยผมสันนิษฐานว่าการเก็บตะเข็บเนี่ยพระเนี่ยอาจจะสวยนะครับเขาเลยเก็บเล็กน้อยเห็นไหมพี่มีการแทงตะไบนะครับแต่ว่าเลยปล่อยหูก็เลยเกิดจากการกว้างขึ้นมานะครับเขาเลยเรียกว่าจมูกแหลมหูซาเบ้านะครับหน้าติดหูชัดอะไรเงี้ยนะพี่ฐานสูงหูเบ้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่คนเรียกนะครับเนี่ยองค์เนี้ยก็จะแกะออกทองแดงเหลืองๆเห็นไหมพี่ องค์นี้ก็สวยเห็นไหมพี่หูมีหูมีตามีจมูกเห็นไหมแต่องค์นี้คือองค์ที่สวยเลยนะครับองค์นี้คือองค์ที่สวยนะครับองค์นี้คือฐานสูงนะครับหูติดเลยเห็นไหมพี่หูติดชัดเลยหน้าตาติดชัดเลยนะครับเห็นไหมองค์นี้ก็คือเป็นพระของผมนะครับผมได้เก็บไว้นะครับนี่องค์นี้ก็ดีกว่าเรามาดูดีกว่าว่าพี่พระแท้ดูยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับพี่จดจำหุ่นเทียนของหลวงปู่ก่อน นะครับจำก่อนหุ่นพระจะล่ำบึกเลย นะครับจะมีความล่ำสันนะครับจะไม่ผอมไม่รีบไม่แล้วแต่จะมีฐานสูงฐานเตี้ยหน้าติดหน้าไม่ติดหลังไม่ติดหน้าหลังติดอ่ะมีหมดมีพระทุกองค์หลวงปู่เนี่ยนะครับจะต้องมีรอยตะไบ รอยตะไบเนี่ยพี่รอยตะไบเกิดจากอะไรเกิดจากการหล่อหุ่นมาแล้วนะครับที่ช่างเนี่ยเอามาแต่งเห็นไหมพี่จะมีรอยตะไบเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่น้อยก็มากจะต้องมีทุกองค์นะครับจะต้องมีทุกองค์นะครับแล้วผิวพรรณวันหน้าหลวงปู่เนี่ยธรรมชาติเนี่ยพี่เห็นไหมนี่ตรงนี้รอยตะไบเห็นไหมองค์นี้สวยนะสวยเลยพี่สวยเลยนะครับเพราะงั้นจะสวยดูจมูกดูปากเนี่ยพี่และฐานสูงปึ๊กเลยเห็นไหมพี่เห็นไหม พระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับถ้าเกิดจากการเลี่ยมเนี่ยนะครับพี่ดูตรงนี้ นี่ เอานี่ก่อนดีกว่ากิ่งก่อนพี่กิ่งที่อุดเนี่ยนะครับกิ่งเนี่ยจะไม่กลมบล็อกนะครับกิ่งเนี่ยจะเป็นแปดเหลี่ยม จะเป็นเหลี่ยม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 เป็นแปดเหลี่ยมจะไม่กลมบล็อกโค้ดเนี่ยนะครับจะคมโค้ดเนี่ยจะตอกว่าปู่เอี่ยม นะครับรุ่นนี้จะมีทั้งปู่เอี่ยมและปู่กินถ้าปู่เอี่ยมจะตอกว่าปู่เอี่ยมเห็นไหมพี่เห็นไหมครับจะตอกว่าปู่เอี่ยมเห็นไหมครับ ตอกชัดเลยแล้วโค้ดเนี่ยจะปั๊มเบิ้ลจะคมกริบเลยนะพี่จะคมมากนะครับจะคมมากๆและจะปั๊มเบิ้ลมันจะเหมือนมีมันไม่ได้เบิ้ล 100% หรอกพี่มันจะเหมือนปั๊มซ้อนจะมีความคม จะต้องมีโค้ดเนี่ยทุกองค์บางองค์มีบางองค์ไม่มีโค้ดหรือผมยังไม่เคยเจอนะครับแต่จะต้องมีโค้ดทุกองค์นะครับบางองค์เขาบอกมีรอยจานมีอะไรผมก็เคยเห็นนะครับองค์ที่มีรอยจานแต่ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมจะซื้อแบบมีโค้ดมันจะจบกว่าคนที่เล่นไม่ยังเพิ่งจะเริ่มศึกษาใหม่เนี่ยนะครับเล่นแบบมีโค้ดผมแนะนำให้เล่นแบบมีโค้ดนะครับ จะชัดเจนจะจบกว่านะครับโค้ดเนี่ยเห็นไหมพี่อยากให้ดู อย่างองค์นี้กิ่งดังบางองค์กิ่งไม่ดังบางองค์กิ่งดังนะครับแต่ สิ่งอื่นเลยนะพี่จำนี่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยพี่ดูตะเข็บนะครับตะเข็บข้างเนี่ยนะครับสำคัญพระเนี่ยจะมีตะเข็บเห็นไหมพี่ถ้าสังเกตดีๆจะมีตะเข็บเห็นไหมครับ ตะเข็บข้างนะครับจะมีตะเข็บทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมครับ แบบนี้ใครมีผมยินดีรับเช่านะครับพระทุกองค์ที่ผ่านจากมือผมไปเดิมบอกเดิมบิ้วศัลยกรรมทำผิวตกแต่งผมแจ้งก่อนอยู่แล้วนะครับแจ้งก่อนการที่ผมจะแบ่งปันอยู่แล้วนะครับ พระเนี่ยมันมีหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับหลายๆแสนนะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่ความสวยของแต่ละองค์ครับพี่เรื่องราคาเนี่ยอยู่ที่ความพอใจนะครับองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับแพงเลยนะครับมีคนมาบุกแพงมากนะครับแต่เขายังไม่ได้แบ่งเขาไปนะครับ
ขอบคุณครับที่ดูมาจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยฝากติดตามทุกๆช่องทางนะครับไมค์จะทำนำคลิปดีๆมาเสนอให้ดูใหม่นะครับพระเครื่องจังหวัดนนทบุรีกับพระเครื่องสายวัฒพันธ์สูงนะครับ